สวัสดีครับเพื่อนๆและแฟนๆนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม City Zombie 2017 นะครับเป็นเกมที่เรียกได้ว่า สนุกแน่นอนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับว่าจะสนุกขนาดไหนเนี่ย เอาเลยครับ โอเค เกมนี้นะครับจะเป็นแนวแบบ Shooting นะครับ แบบตะลุยด่าน RPG Shooting เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โหพระเอกของเรานะครับเท่แน่นอนนะ เอ้ยมันมาแล้ว ยิงยิงยิงปืนของเราแรงนะ โอ้โห ตกใจเอ้ยโอ้โห มาให้ตกใจตลอดนะครับต่อยต่อย ซึ่งตัวละครเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงแล้ว รู้สึกเสียงมันดังมากเกมนี้ นี่ไงต่อย โอ้ยโดนอะไรอ่ะโดนอะไร <laughs> ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว สวยงามครับ เฮ้ยใจเย็นๆปาเล่นเลย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น shotgun ดูนะครับว่าเป็นยังไง เราเดินลุยอย่างเดียวนะครับเราเป็นสายลุยนะครับมาแล้ว ชั่วปลดพลัง เป็นมาริโอครับตึงตึงตึ๊ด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 ใช่ที่ไหนล่ะ ยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งยิงขว้างมา นี่ไง เจอตัวละครเรามีหลายตัวนะครับมีฮีโร่หลายตัวให้เลือกเล่นนะครับไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวนะครับ มีหลากหลายแน่นอนนะครับ รับรองเกมนี้เล่นแก้เบื่อได้สบายๆเลยนะโอ้โหมันกระโดดกัดอย่างนี้เลยเหรอ ต่อยคือถ้าระยะใกล้นะผมแนะนำใช้หมัดเลยนะเร็วกว่าเยอะด้วยนะครับ มาบอสมาแล้ว บอสต้องเจอนี่ครับ โอ้โหบอสลดเป็นน้ำเลยเฮ้ย โอ้โหระเบิด เรียกระเบิดแบบ ไม่กลัวเสียเลยเราใส่เต็มที่นะครับ แล้วก็ในส่วนของฮีโร่นะครับ ผมเปลี่ยนจากตัวละครที่เป็นพระเอกนะครับมาเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับมันก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกนะครับในการเล่น ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีอาวุธติดตัวคนละอย่างกันนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นหมัดนะครับอย่างตัวพระเอกของเราจะเป็นดาบนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวให้ดูละกันนะครับ โอเค ไปต่อ โอ้โหโดนเต็มๆเลยเฮ้ย ต่อยต่อยหมัด พลังหมัดไซเบอร์บึบบึบบึบ ตูมโอ้โหต่อยที่ตกเลยต่อยต่อยต่อยอุ้ยอุ้ยต่อยต่อยต่อยตูม ตุ้มยิงช็อกกันเข้าไปปุ้มช็อกกันช็อกกัน ตึ้งช็อกกัน เป่าเป่าเป่า เรียกว่ารุนแรงจริงนะครับสำหรับ เฮ้ย ต่อยต่อยต่อย ตบ ตบอุ้ยมันใกล้เกินบางทีมันใกล้เกินเรายิงไม่ถึงนะมันยิงเอ้ยไม่ใช่ยิงไม่ผ่านนะเราก็ต้อง ถอยไปนิดนึงนะครับต่อยแล้วยิง ยิงถอยต่อยแล้วยิงนะครับ ยิงต่อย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 ตัดต่อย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 เราใช้แต่หมัดนะครับไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้นี่เหรอตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอไม่ต้องมานะครับนี่ไงนี่ไงตกไปซะ ต่อยไม่ถึงก็ยิงกระโดดยิงเลย เลือดสาด สะใจจริงๆนะ มาเลยยิงยิงนี่นะ ต่อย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  เดี๋ยวเราต้องโดดขึ้นไปข้างบนนะปุ้มปึ้งยิงนะครับ ยิงด้วยความมัน ยิงด้วยความมันนี่ ลูกซองนะครับลูกซองเฮ้ยโจชูชัวอุ้ย เราไปอยู่ตรงไฟทำไมเนี่ยชนะ ง่ายสบายบือนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของตัวละครตัวอื่นนะครับ ตัวละครนะครับ ตัวละครฮีโร่นะครับ เดี๋ยวผม กดรับทีหลัง นี่ครับ อันนี้คือตัวละครตัวอื่นๆนะครับซึ่ง เป็นระดับดีนะแต่บอกได้เลยว่าแค่ระดับดีเนี่ยก็เก่งสุดๆไปแล้วนะครับ คือตอนนี้จะมีตัวละครเท่านี้นะครับตอนนี้ยังมียังน้อยอยู่นะ แต่บอกได้เลยว่าต่อไปเนี่ยรับรองเยอะแน่นอนนะครับตอนนี้เพิ่งออกมานะ ก็อาจจะตัวละครน้อยไปหน่อยนึง ส่วนปืนนะครับเราก็สามารถซื้อได้นะครับแต่ตอนนี้ตังค์ไม่พอ ปัญหาคือตังค์ไม่พอนะครับ แพงจังเลยแต่ละอย่าง ราคามหาโหดนะครับ เอาละครับ อะไรมาอีกแล้ว เอาละครับเรามาดูตัวละครนะครับของเราดีกว่ามา เราเปลี่ยนอาวุธใหม่แล้วนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้เป็นอะไรนะ โอ้โย โอ้ปืนสุดยอดโอ้โหเฮ้ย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 อย่าตก <laughs> เกือบตก โอ้โหนี่มันปืนสุดยอดนี่ว่ะโอ้โหปืนก็อย่างโกงเลยครับเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วปืนมหาเทพนะครับแต่กระสุนจะหมดแล้วเหลือ34นัด ยิงไปเลยไม่ต้องเปลืองนะครับยิงไปเลยยิงไปเลย ของแบบนี้ต้องยิงนะครับอย่าเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ในลิ้นชัก แต่ตัวนี้ก็มีข้อดีในการฟันนะมันสามารถฟันได้ไกลโอ้โหขาดครึ่งเลย นี่ยิงยิงยิงนะโหปืนอย่างสุดยอดอ่ะเป็นปืนที่แบบติดตามสุดๆอ่ะ ชนะเลยนะครับมีปืนเดียวชนะทั้งเกมนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย สบายบรือจริงๆนะครับ โอเค เอาละครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับรับรองว่าโดนใจแน่นอนนะครับ หรือว่าเราจะอยากเติมเงินซื้อก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆบางคนนะอาจจะอยากรีบเก่งนะก็ซื้อเติมเลยนะ แต่ผมว่าเล่นไปเรื่อยๆก็ได้เองนะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ตัวนี้เองนะ โอเคครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากเกมสนุกๆไว้ สำหรับอ้อมอกดวงใจของเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ